สวัสดีครับพบกันที่ช่อง kickoff2u กันอีกเช่นเคยครับ รอรับส้มหล่น สื่อดอยกันเชลซีมีแววซิลเรวานดอฟสกี้คริสเตียนฟรอนผู้สื่อข่าวชาวเยอรมันระบุเชลซีมีโอกาสเป็นจอมเสียบได้ตัวโรเบิร์ตเรวานดอฟสกี้ดาวยิงทีมบาเยิร์นมิวนิคไปเสริมทัพหากสตาร์ทีมชาติโปแลนด์พลาดเซ็นสัญญากับบาร์เซโลนาอย่างที่เจ้าตัววาดหวังเรวานดอฟสกี้ประกาศก้องผ่านสื่อว่าจะไม่ลงเล่นให้เสือใต้อีกในซีซั่นหน้าแม้จะเหลือสัญญาอีกปีโดยให้เหตุผลว่าเวลาของเขากับแชมป์บุนเดสลีกาหมดลงแล้วขณะเดียวกันกองหน้าทีมชาติโปแลนด์เปิดอกชัดเจนว่ากระหายอยากไปร่วมทีมบาร์ซ่าแต่บาเยิร์นต้นสังกัดของเขายืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการขายแม้ว่าทีมจากลาลีกาจะยื่นข้อเสนอไปแล้ว30ล้านยูโรราว 1,108 ล้านบาทก็ตามแต่เชื่อว่ายักษ์ใหญ่ของลีกเมืองเบียร์ต้องการค่าตัวสตาร์ดังสูงกว่านั้นต่อกรณีของเรวันดอฟสกี้ล่าสุดเมื่อวันที่9กรกฎาคมฟลอร์เผยว่าหากบาร์ซ่าไม่อาจคว้าตัวดาวซันโวเลือกคมไปเสริมทัพได้เชลซีกับปารีสแซงต์แชร์แมงเป็นทางเลือกอีก2ทีมที่มีโอกาสได้ตัวเขาเนื่องจากนักเตะไม่คิดรับใช้ต้นสังกัดอีกต่อไปถึงกระนั้นนักข่าวคนดังชี้ว่าสิงห์บูสบโอกาสเหมาะที่จะได้เลวานดอฟสกี้ไปร่วมทีมมากกว่าเนื่องจากตัวนักเตะกระหายอยากไปค้าแข่งกับถิ่นแคมป์นูและพร้อมลงเอยกับสโมสรในลอนดอนเช่นกันหากอกหักกับเป้าหมายแรกของเขาขณะที่เปแอสเชไม่ได้อยู่ในความคิดของกองหน้าวัย33ปีพร้อมกันนี้มีรายงานว่าเชลซีซึ่งกำลังมองหาดาวยิงมาแทนที่โรเมลู ลูกากูที่ย้ายไปสู่อินเตอร์มิลานแบบยืมตัวจ่อได้นาธานอาเก้อดีตกองหลังกลับมาจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เนื่องจากทุกฝ่ายใกล้ตกลงกันได้แล้วเอาละฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง kickoff2u ของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ